สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับวันที่ 24 ธันวาคม 67 ครับผม ครับหลังแนวทางตำลาวออกเมื่อคืนนี่ครับผม 28592 ครับ ออกตัวเก่าครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ผันลงลางครับผม งวดก้อนนั้นคือ 092 ครับเซียนหลายท่านเพิ่นก็ โทรมาบอกอยู่ครับผมไล่มาว่าเป็นเด็กตัวเก่าเพิ่นก็บ่ได้จับ คู่ให้ก็มีครับผมครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะส่วนมากสิเข้า85หลายได้อครับผม85ก็มีอยู่หลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ส่วน ตัวเด่นพ่อลาดพร้าวครับผมเก่ามาเชียร์ เด่นเดินดี ก็ถือว่ามาเด้อครับผมถือว่ามาครับพี่น้องเนาะ แล้วก็วิ่นกันอยู่ในเห็นครับพี่น้องเนาะได้8558ครับผมครับ กลับไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องคลิปนี้สิมาสรุปแนวทางตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกับ สามสำนักปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องตัวเด่นนี่ ถือว่าวิ่นกันมาหลายหลายงวดเด้อครับผมครับ สำหรับเลข หลายเซียนครับพี่น้องเนาะก็จิมาสรุปให้พี่น้องเบิ่ง มีเขามีหลุดเด้อครับผมหลายเซียนครับทุกๆเซียนก็เผื่อบ่ได้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวกับนำเชียร์พารวยครับผมครับคลิปนี้เป็นสรุปพร้อมกับปล่อยต่องวดพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมและก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามา รับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเสียดายครับพี่น้องเนาะพอเจริญศิลป์ครับผมให้93ออก92ครับผม พอเสิร์ชให้ล่างขึ้นบนครับผม ก้อนหนานั้นให้บนลงล่างครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าหลักหน่วยเพิ่นก็ถือว่ามานะครับพี่น้องเนาะเดินดีหลักหน่วยพอเสิร์ชครับเข่าเทิง2เทิงหาเลยครับผมหลักหน่วยพอเสิร์ช ไปประกบกับ8ก็ได้8หาอยู่ครับพี่น้องนี่น่าสนใจได้ครับผมเลขล่างพอเสิร์ชครับผม หลักหน่วยล่างหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยล่างครับผมครับบางเทียกับบนครับพี่น้องเนาะเป็นหลักหน่วยบนล่างก็ว่าได้ครับผมพอเสิร์ช แต่ก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องในคลิปนี้ก็ไปเบิ้งน้ำกันครับผม แม่แสงจันทร์ก็ถือว่ามาได้อครับผม มาสองงวดแล้วครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นสีมีหลายคู่แน่แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ้งภาพรวมเอาครับอาจารย์สุเมธนี่ครับผมสี่คู่เน้นๆครับพี่น้องเนาะ ครับเอาหลายเซียนครับผมในคลิปนี้ ไปเบิ้งน้ำกันครับผมเทิงสุดสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดครับ เอาครับพี่น้องครับผม พ่อลาดพร้าวยังถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะเสียดายครับผมสูตร1กับสูตร2บ่ได้กอดข้อกันแยกกันไปครับพี่น้อง2ลงล่าง8ขึ้นบนครับ เลขออก28592ครับ จะปล่อยต่องวดเด้อครับผม สูตร9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะเข้าที่5ครับผมครับนี่ อยู่ในตัวเด่น3สำนักนี่ สามารถวิ่นกันได้เด้อครับผม ครับ หวยบางหันรู้สึกว่าพอลาดพร้าวกับ เด่นเดินดีเจ็ด ส้นกันที่2กับ3นะครับ มา2ครับพี่น้องเนาะ อันนี้คืองวดว่างหันเด้อครับผม3สำนักที่ว่ามาครับผม นี่ครับเด่นเดินดีเข้าที่2ครับพี่น้องเนาะ ครับ พอลาดพร้าวเข้าที่2กับ8 9มาเชียร์เข้าที่5 3สำนักนี่ ก็ถือว่าประกบคู่กันมาหลายงวดเลยเด้อครับผมนี่ เดี๋ยวมาปล่อยกันต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ เบิ่งที่พ่อลาดพร้าวก่อนครับผม พ่อลาดพร้าว นี่ครับ งวดนี้เลขวินประดาบ่มาครับพี่น้องเนาะเสียดายครับมาตัวเดียว ตำราพ่อลาดพร้าวงวดวันที่28ธันวาคม67เด้อครับพี่น้องปล่อยต่องวด สูตรที่1ได้1กับ2สูตรที่2ได้2กับ5ครับผม ส้น2ครับ สูตรที่1ได้1กับ2สูตรที่2ได้2กับ5ปล่อยต่องวดครับผมพ่อลาดพร้าวงวดวันที่25ได้ครับผม ครับ ต่อมาครับพี่น้องเนาะ สูตร9มาเชียร์ครับ9มาเชียร์ได้789ครับผมได้789 9มาเชียร์งวดวันที่25เด้อครับผมตัวเด่นได้789แล้วก็มาที่ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมมาหัน เข้าที่2งวดนี้ได้789คือกันครับผม ได้ชนกันกับเก่ามาเชียร์ครับผม เอามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะ3สำนักครับผม ง่ายเลยครับพี่น้องงวดนี้เพราะว่า ชนกัน2สำนัก ก็เอาเลข789เนี่ยครับพี่น้องไปประกบกับ125ครับพี่น้องเนาะ ได้เก้าคู่ครับผมนี่ลองเห็ดวินเอาเบิ้งก็ได้เด้อครับผม ครับ789ประกบ125ครับบนล่างครับพี่น้องเนาะลองเบิ้งครับผมนี่ปล่อยต่องวด ครับ เอามาเบิ้งน้ำกันครับผมบัดนี้ หลายๆเซียนใน หมวดว่างหันเซียนใดแน่ครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้เด้อครับผม นี่ครับผมอาจารย์สุเมธ เพิ่นให้6คู่แล้วครับผมบ่แม่น4คู่ครับผมโทษที ว่าหันกับเขาแล้วครับพี่น้องงวดนี้กับเขาอีกครับผม ไปเข้าตัวที่เพิ่นร่องครับผม58นี่ครับผม อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะเลขน้อยคู่ต้องอาจารย์สุเมธครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมนี่ก็เผลอบ่ได้เด้อครับผมเพิ่นเคยพาแตกประมาณ5-6งวดติดก็มีเด้อครับผม ครับ เด่นเข้าดีครับพี่น้องเนาะงวดนี้กอดข้อกันอีกแล้ว5กับ8กับ5ประกบคู่85ครับผมเซียนกระทุ่มแบน ครับ แม่แสงจันทร์นี่ครับผม แม่แสงจันทร์ เข้าตัวเน้นเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเน้น9กับ0ก็มีขีด2เก่าอยู่ครับแม่แสงจันทร์ก็ติดไว้เด้อครับผม มาใหม่2งวดแล้วครับผมเพิ่นเข้า พ่อเสิร์ชนี่ครับผมเด่นเข้าที่8ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ เลขล่างให้8หาตัวเน้นเลยครับผมขึ้นบนครับ แล้วก็นี่ครับผม หน่วยล่าง02หน่วยบนล่าง0254ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่าง เพื่อให้หลักสิบเป็น8นี่ครับผม80 82 85 84ครับ เข้าครับพี่น้องเนาะ4คู่นี้เข้า8หาเลยครับผมนี่เผลอบ่ได้เด้อครับผมพ่อเสิร์ช พี่ประกายงวดนี้หลักร้อยมาครับผมมาที่2เด้อครับผมพี่ประกาย รูดบนครับพี่น้องเนาะเข้าที่8เด้อครับผม พี่ประกาย ครับหลักร้อยกลับมาเดินแล้วครับผม พ่อไพบูลย์กับเขาครับพี่น้องเนาะหลักร้อยครับผม เข้าที่2ครับตัวเด่นเข้าที่8ตัวประกบเข้าที่9 286เสียดายครับผม นี่ออก285แต้มเดียวครับผม4คู่เพิ่น พ่อสนินครับพี่น้องเนาะให้บนลงล่าง92แล้วก็ ชุดเต็มเพิ่นกะ เข่าเด้อครับผมชุดเต็มเลขล่างเพิ่นเข่า92ครับพี่น้องเนาะ หลัก10ล่างหลัก10บนเพิ่นกะท่านได้หลุดเด้อครับผมหลัก10บน8ครับ มีชุดที่ว่า เพิ่นให้มาที่เป็นเขียนเด้อครับผมนี่เทียบเบิ่งใส่กัน ชุดเต็มครับ อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่นเด้อครับผม8กับ9คนภูเขาเข้าเลขติดบนล่าง5ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้เข้าตัวรูด5ครับผม เซียนบุรีรัมย์เข้าสูตรที่2 9ครับ อาจารย์เอกเลขกอดข้อกันมากครับผม9กับ2ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปให้พี่น้องเบิ้งพร้อมกับปล่อยต่องวดพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี9มาเชียร์ลองเอาไปวิ่นกันเบิ้งก้อนกันเลยเด้อครับพี่น้องครับบ่ได้หลายคู่ครับผมประมาณ9คู่ ครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะล่อเลขพอเสิร์ตครับผมเลขหลักหน่วยบนรางเพิ่นชอบวิ่นกัน แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้ครับผมเลขหลักร้อย พอไพบูลย์พี่ปากกายครับผม อาจารย์อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อปล่อยต่องวด ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน 25 ธันวาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ